ครับสวัสดีครับ ก็พามายิงปลาเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอปลาหรือเปล่าครับ ครับหน้าไม้P1ครับ เดี๋ยวมาลุ้นติดตามชมครับ เดินมาเจอครับ โอ้ เรียบร้อยครับ โดนนะครับปลานิลครับ โอ้ปลากระสูบเยอะเลยครับ โดนเต็มๆครับปลานิลครับ โอ้ดึงครับดึงดึงดึงละดึงละ โอ้โดนโดน นู่นครับ เต็มๆครับ โอ้ สายเล็กด้วยครับ เต็มๆครับปลานิลครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ ขึ้นได้หรือเปล่าครับ กลัวตกครับกลัวตก ติดหรือเปล่า ไม่ติดนะครับ นี่ครับ ปลานิลครับ หน้าไม้P1ครับ มันมานครับ หนึ่งแต้มครับ หน้าไม้P1ครับ ขอเก็บปลาครับ โดนเอาเปล่าโดนเอาเปล่า ไม่โดนครับ โดนครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ดึงแรงครับตกน้ำเลยครับ เกือบตกน้ำครับ ดึงแรงมากครับ สองแต้มครับแต้มสอง ปลานิลอีกแล้วครับ มันครับวันนี้ สองแต้มครับ ไปก็ยากครับ ดึงมาก่อนครับ ติดครับติด ได้ ลงไปเอาอีกแล้ว ติดยังไงครับ ติด ง่ามไม้ครับ นี่ครับ หน้าไม้P1อีกแล้วครับผม นี่ครับ มันครับ เขาเก็บปานครับผม ครับผม หลังจาก ซุ่มยิงอยู่นานครับ ปลาก็ไม่ลอยครับ ไม่ค่อยเห็นครับ ก็สรุปแต้มครับ ได้4แต้มนะครับ ปลานิล ตัวนี้กับ ปลากระสูบครับไม่ได้ถ่ายนะครับ ตอนยิงนะครับ ก็กะว่าจะกลับบ้านแล้วครับ แค่นี้ก็พอกินแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม